สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Dino Overhaul กันอีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับผมก็จะมาเล่นกอริลลาตัวหนึ่งนะครับจริงๆแล้วกอริลลาตัวนั้นมันแข็งแกร่งมากเลยโอเคมาเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยแล้วก็ก่อนที่จะไปดูกอริลลานะครับเดี๋ยวเราจะผลิตไอ้นี่ดีกว่าครับมันก็สามารถใช้ Artifact Element นะครับโอเคเดี๋ยวเราผลิตออกมาเลย อาร์ ทู ดี ทู ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเอา อาร์ ทู ดี ทู ออกมาเลยครับตอนนี้ อาร์ ทู กินเฉยเลยเฮ้ย อาร์ ทู เป็นของกินเหรอวะโอเคไม่เป็นไรจะมีสัตว์ตัวไหนมันมาเกิดบ้างครับเดี๋ยวเราจะลองไปกับไอ้ลิงตัวนี้เลย ไปลิงไป ไปเลย นั่นแหละมา ว่าไง เอ้ย มาเลยเอ้ยนั่นแหละมาเลย อ่าใครอยากตายเข้ามา ไป วิ่งดูเรื่อยๆดีกว่าครับ นี่ไง เราเจอลิงตัวนี้แล้วครับ ว่ายังไงไอ้ลิงเอ้ยเอ้ย ตาย เอาดิ ผมไม่เก่งจริงก็ไม่สู้หรอกครับมา อะไรมีมัดตายกระโดดทุบ แม่งดำน้ำช้าชิบหายเลยเฮ้ยเป็นไงล่ะ ทุบทีตายสามตัวเลย สามสี่ตัวเลยครับ ว่าไง raptor เออ เออไอเรื่อง skin raptor เนี่ย ผมดูก่อน พวกคุณหลาย หลายคนเลยครับเพราะว่าผมมาดูจากฝรั่งนะครับเพราะไอ้ฝรั่งเนี่ย มันมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ ผมดูตั้งแต่เที่ยงคืนเลยอะแล้วมันก็เพิ่งมาประมาณสักยี่สิบนาที สิบยี่สิบนาทีเองโอเค ดูนะถือว่าเป็นโชคดีของผมแต่ว่าผมเนี่ยออกช้ากว่าใครทั้งนั้นเลย จริงๆอะพวกเนี้ยผมดูก่อนใครทั้งนั้นเลยน่าจะดูก่อนพี่บอลด้วยซ้ำครับไอ้เรื่อง skin raptor หรือไอ้เรื่องไอ้ ARK ภาคสองอะไรพวกเนี้ย นะ เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น ทำไมตาของเราเป็นอย่างนั้นล่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ มองอะไรไม่เห็นเลยครับ เฮ้ย ใครทำแบบนี้วะ ไอ้ดีโนตัวนี้แน่นอนเลย อะไรฮะมาดิมาเลย มา อ๋อ ไอโดโดตัวนี้ มาเลย โอเคไป มองอะไรเห็นลำบากมากเลยเว้ยเหี้ยเอ้ย ว่าไงไวท่า ไอ้ท่าตายซะ มา เฮ้ยน้ำมันอะไรอ่ะ น้ำมันตัวอะไรวะนึกแล้วว่าต้องเป็นเอเปกคาโน่ สุดยอด นึกอยู่แล้วเชียวว่าต้องเป็นเอเปกคาโน่มา เดี๋ยวเราจับเอเปกคาโน่กันเลยดีกว่ามันอยู่ที่ไหนของมันวะ โอเค ยิง ยิง จับได้เปล่าวะมา นั่นแหละ เรียบร้อย ไอเตาไอเตาอย่าเสือก ไอเตาอย่าเสือก ว่าไงไอเตาเฮ้ย ยังยังอีกยังอีก ค่าเทมแม่งลดเลยเหี้ยเอ้ยมันยังไงก็ตื่นไวอยู่แล้วครับพวกเอเปคาโน่พวกสัตว์ mod อาจจะตื่นไวอยู่แล้ว ที่ผมไม่อยากจับเนี่ยเพราะว่าค่าเทมของมันครับ ว่าไงแรปเตอร์ สุดยอดเลยมา หลบดิ นั่นแหละ โอเค เอเปคาโน่ยังไม่ตื่น อ๋อมันเรียกลูกสมุนมาด้วยนี่หว่าไอ้ลิงตัวนี้ โอเค ปีนขึ้นลำบากเว้ยเฮ้ย มา ออกไปไอ้ลูกสมุน มามา ว่ายังไงไป ไปไป ผมคิดว่ามันมีอะไรตัวมันต้องมีตัวอะไรมาเกิดเยอะแยะมากมายเลยครับตรงนี้ มามา ตรงนี้ก็มีไอ้นกแปลกๆด้วยครับ อ๋อเป็นแบทแอสนี่หว่าไอ้นกน้ำแข็ง อะไร ใน mod ของเอนโดนากิเก่าเนี่ยมันไม่ได้หามาได้ง่ายๆเลยครับตอนนี้ เป็นนกน้ำแข็งของ mod เอนโดนากิด้วย เฮ้ยโกเลม นี่มันโกเลมของอะไรอ่ะ เอามา เข้ามาเลยเข้ามาดิเข้ามา ตายซะ เอาเลยเฮ้ย มันสู้สัตว์พวกนี้ได้ด้วยเหรอวะ มา เอาดิใครจะตายก่อนกัน อ่ะเอาดิมาเลย เอาดิ เฮ้ย มันมีโกเลมธาตุพิษด้วยเหรอวะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเฮ้ย มีลูกไฟมาเกิดด้วยครับตอนนี้ อ๋อไฟมาจากมังกรนี่เอง ไอ้มังกรขี้เสือกเฮ้ย โอเค ฟาร์มอะไรได้เยอะเลยครับตอนนี้ มา ฟาร์มกันฟาร์มกัน โอเค ไอ้ลิงมึงพอได้แล้วมึงอะไรนักหนาวะเฮ้ยมีจิงโจ้ตัวนี้ด้วยครับ น่าจะเป็นจิงโจ้ของพาราดอสเฮ้ย มาเลย มาไอ้ ผมจะต้องลองหาดูเรื่อยๆครับว่ามันมีตัวอะไรมาเกิดบ้างอยู่แถวนี้ ว่าไงทีเล็ก ตายซะ ไอ้ นั่นแหละ จงตายไปซะ มีมังกรด้วยครับ มาเลย แต่เราจะเข้าไปดีกว่าครับในป่าว่ามันมีตัวอะไรมาเกิดบ้างอยู่แถวนี้ ลิงตัวนี้ก็พยายามรีเลือดอยู่นะครับ นี่ไง ดีโลเฮ้ย มีเอเปกสามเขาด้วยน่าเสียดายจังเลยครับ โอ้ยเอเปกสามเขา น่าเสียดายมากๆเลย เสียดายจริงๆ นี่มันช้างอะไรอ่ะ มา ไอ เอาเลย ต้องฆ่ามึงให้ตาย มา มันเป็นลิงพิษนี่หว่าและ raptor นี่หว่า เอาดิ ไอ ผมเจอ apex raptor ด้วย มันเป็น apex แบบไอ้นี่ครับ ดูนี่มันเป็นอะไรบ้างคืออะไรบ้าง ว่าไงอยู่ไทราดอสสองตัว ตายซะ เฮ้ย ไปไปไป เดินช้าเลยครับเพราะว่าโดนตัวอะไรมาไม่รู้ โอเคมานากาเมีย มีลิงไอ้นี่อีก ลิงบอสหรือเปล่าวะ ตัวนี้เมกาไปในคัสหรือเปล่าเฮ้ย ลิงไอ้นี่นี่หวะ ไปไปไป ต่อยแล้วมันมีธาตุสายฟ้า เอาเลย หนีหนี เป็นพวกเดียวกันครับ ลิงตัวนี้ เอ้ยไอ้ นั่นแหละ เฮ้ยมีหมาป่าเทพ มีหมาป่าเทพของไอ้นี่ด้วยครับ ของพาราดอส เฮ้ย ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย ไอ้ เอาสิ หลีกเลี่ยงพวกหมาป่าเทพพาราดอสให้ได้เลยครับ อะไรหมาป่าเทพพาราดอสอีกเหรอ เอาสิหมาป่าจักรพรรดิเข้ามา ไอ้ มันมีสามสีครับ มีสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะครับ หมาป่าเทพไอ้พาราดอสเนี่ย เฮ้ย มันกิฟฟินนี่หว่า ทำไมเลเวลน้อยขนาดนี้ น่าเสียดายยิ่งนัก น่าเสียดายจริงๆมาเลย ไททันมาเกิดครับ เฮ้ยอินโดมินันเล็ก เลเวลเท่าไหร่ เลเวลดีมาก แต่เป็นตัวเมีย นะครับ แต่ผมไปหาอินโดมินันเล็กดีกว่า ไอ้ทีเล็กไปมามา ทำอะไรกัน ทำอะไร ผมคิดว่าไอ้ลิงตัวนี้มันก็วิ่งไวได้สุดยอดเลยครับแล้วก็รีเลือดได้ดีด้วยครับ นี่มัน apex ลิงนี่วะ มา ว่ายังไง เอาดิ เก่งนักเหรอลูกสมุนด้วยต่อยให้ตายเลย ต่อยแรงเหมือนกันครับ มาเลย เอาดิ เข้ามา ตายซะ เฮ้ยนี่มันลิงไอ้นี่นี่วะ จะดูก่อนครับ เจอแล้วเจอแล้ว ลิงตัวนี้ อันตรายมาก ตรงนี้มีตัวอะไรให้จับบ้าง เทเลเบิร์ดทำอะไร นี่มันเทเลเบิร์ดอะไรวะ เอาสิ อ๋อมันเป็น badass นี่หว่า ผมคิดว่ามันเคยมี apex เทเลเบิร์ดอยู่ตรงแถวนี้ด้วย ตัวหนึ่ง มันอยู่ตรงไหนของมันผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องดูให้ดี อยู่ไหนแล้ว เฮ้ย มา ฆ่าให้ตายเลย นี่มันนกไอ้นี่นี่วะ นกแก้ว ใช่ป่ะพวกนกแก้ว ไอด้า ไอด้าจงตายซะ มาเลย ออกมาสิ ออกมา กีก้านี่กัดเลือดสาดเลยครับตอนนี้ แล้วก็ข้างบนมีโดโดเล็กด้วย เป็นโดโดเล็กธาตุพิษครับ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวลร้อยกว่า อาจจะสู้มันไม่ได้ครับ อันนี้กาชาเหรอ มา อุ้ยปลาตายเลยครับตอนนี้ อันที่มันเหมือนสระว่ายน้ำไม่ที่สุดอะคือถิ่นนี้ครับ ว่าไงจระเข้ตาย ตายซะ มาเลย เอาดิ แรงเหลือแรงเหลือเฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอ่ะ หมียักษ์เหรอ หมียักษ์น่าจะจับได้ด้วยครับ ต้องใช้ลูกดอก อันหนึ่งครับถึงจะจับได้เป็นเอเปกหมีด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นหมียักษ์อยู่ครับตอนนี้ หมียักษ์อยู่ไหน เฮ้ยรีบหนีก่อนเร็ว หมียักษ์มาเกิดครับตัวนี้เป็นเอเปกหมี เดี๋ยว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  เฮ้ยหนีหนีหนี หนีก่อน ความไวนี่ไวมากเลยครับตอนนี้ วิ่งไปเรื่อยๆ อย่าหยุด ตามมาเปล่าวะ กำลังตามมาครับ เหมือนวิ่งช้า เฮ้ย ตามมาเปล่าวะพวกหมียักษ์ เป็นเอเปกหมีที่สวยงามมากๆเลยครับตอนนี้ ดูก่อน มันไปไหนแล้ว หมีไปไหนแล้วตอนนี้ อ้าว ไม่เห็นเลยอ่ะ เมื่อกี้มันยังวิ่งตามเราติดๆเลยนะครับ อ้าว หายเฉย หายเฉยเลย เฮ้ยมันบ้าเปล่าเนี่ยอยู่ดีก็หายเฉยเลยครับ ไม่ใช่ว่ามันมาชั่วคราวหรือเปล่าวะ หรือมันอยู่ที่ไหน ว่าไง ตายซะ ตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับไอ้ตัวนี้ หมียักษ์เนี่ยมัน มีค่าสลบเป็นล้านเลยครับ แล้วผมเนี่ยสามารถจับมันได้ด้วยครับ ค่าสลบขนาดนั้น ถ้าจะเอาค่าสลบขนาดนั้นเนี่ย ผมต้องใช้ลูกดอกของไอ้นูนากิแล้วตอนนี้ ไอ้พึ่ง ไอ้พึ่งกำลังจะมาโจมตีครับ ที่มันมาต่อยผมเมื่อ part ที่แล้ว ฝั่งนั้นรู้สึกว่าจะวุ่นวายน่าดูเลยวุ่นวายจังวะ ทำไมเอาเด็ก ตายซะ ตาย ว่าไงคอยาวตาย เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย ต้องวิ่งตามทางครับตอนนี้ ว่าไงหุ่นยนต์ ว่ายังไงเล่า ฮะ เออ อ๋อลูกสมุนนี่หว่า มาเลย ไปขึ้นตรงดีกว่าครับ ขึ้นตรงกันเลย อยากรู้ว่ามันมีตัวอะไรมาบ้าง ว่าไงล่ะเฮ้ยไม่ติดคอนี่ เลเวลเท่าไหร่ร้อยสามสิบ ไม่เงย ตัวนั้นเลเวลเยอะกว่าอีกครับ ว่าไงหมาป่าสวรรค์ ตายพวกหมาป่าสวรรค์ต้องตาย ไหนแล้ว อ้าวแบทแอสตายเฉยเลย เสียดายว่ะ แค่วิ่งผ่านแบทแอสก็ตายแล้วครับ เฮ้ย นี่มันทีเล็กอะไรอ่ะ ทีเล็กอะไรวะ เอเปกเล็ก เอเปกเล็ก เจอเอเปกเล็กแล้วครับ ว่าไงแบทแอสมังกร เฮ้ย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  เฮ้ย หนีก่อนครับหนีก่อน ไอ้แบทแอสมังกรเอ้ย ว่ายังไงล่ะเฮ้ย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  หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนครับ โอเคเอเปกเล็กติด buff แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะล่อไปที่อื่นก่อนครับ มาเลย บอกว่าอย่าขวางไงว่าไงลิง เข้ามาเข้ามาดิ โอเคไปไปหาเอเปกเล็กกันเลย ยอด Apex Rex เราจะต้องจอดลิงไว้ให้ไกลๆก่อนครับตอนนี้ อันตรายมาก อยู่ตรงนี้นะแล้วผมจะวิ่งไปเอา Apex Rex เองครับนึกแล้วทำไมเลเวลมันถึงสูงจัง นั่นไง มาเลย มานากาเมีย ยิง สลบไปก่อน ที่เหลือก็ Apex Rex แล้วครับตอนนี้ ค่าสลบสามหมื่นครับ Apex Rex หมาป่าพาราดอสโอ้ย ทำไมมันถึงเป็นเรื่องแบบนี้วะผมก็เคลียร์ไปให้หมดแล้วนี่วะ เรื่องบางเรื่องต้องเคลียร์ครับผมเจอ Apex Rex แล้ว เลเวลดีมากๆเลยล่ะ หายากด้วยครับ Apex Rex มาทางนี้ก่อน เฮ้ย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  Apex Rex มานี่ มาเลย มันไปไหนแล้ว เฮ้ย นั่นไง กำลังมาครับกำลังมาครับ เฮ้ย มึงจะไปยุ่งกับหมาป่าสวรรค์ทำไมไอ้โง่ไอ้เหี้ยกูมีความแค้นละกับไอ้หมาป่าสวรรค์นี่มันสมควรได้รับความตาย สมควรได้รับความตายอย่างแท้จริง มันเข้ามาไอ้หมาป่าสวรรค์ใช่ไหมมึงได้ตายแน่นอนไม่ต้องห่วงมา มาเลยไอ้หมาป่าสวรรค์ แก ฆ่า Apex Rex ของข้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เงยเฮ้ย กว่ามันจะมาเกิดได้นะเว้ยแล้วเลเวลมันประมาณนั้นด้วยอ่ะ ไอ้ทีเล็กไม่ก็โง่ชิบหายเลย ไป มาเลย เอาดิ จะฆ่ามึงให้ตายหมดเลยไอ้หมาป่าสวรรค์ เฮ้ย เฮ้ยแรดตัวนี้สีสวยว่ะ ฮาโน่อะ ไอ้ เฮ้ย ลิงเหมือนกับพวกเราเลยครับตอนนั้น แล้วก็มี badass ด้วย เป็นพวก badass มังกรครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจับยังไงดี มีแรดอีกตัวหนึ่ง โอเค เอาดิ ลิงฆ่ามัน ฆ่ามันเลย ฆ่ามัน เอาดิ เอาเลย มา ยิงเรื่อยๆครับ เฮ้ยมันไปไหนแล้วล่ะ มันหนีได้ไงอ่ะ มันเป็นแบทแอสธาตุพิษเลยครับตัวนั้น ยิง เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียสัตว์หมดเลย สัตว์กูเสียหมด เสียสัตว์แล้วเฮ้ย เอาดิวะ เก่งนักเหรอวะให้เสือ พ่อมึงตายได้ไงวะไอ้นกพวกนี้ ฮะ ว่าไง ตาย แม่งเอ้ย จับก็จับลำบากอีกครับตอนนี้ บ้าบอว่ะ นั่นอะไรอ่ะ เล็กธรรมดาเหรอ หมดละหมดหวังเลย ความสูญเสียนี่ มันไปไหนหมดวะ ผมเจออย่างหนึ่งก็คือ ตัวที่ผมอยากได้ตัวหนึ่งครับมึงอยู่ตรงนี้นะ ยิง โอเค กำลังมาครับกำลังมา มาแล้ว จับอะไรไม่ได้ก็ต้องจับแต่อัลฟาแหละครับ มันไปไหนแล้ว ไอ้สามเขานี่ก็ตามอัลฟาไปจริงๆเลย ยิง มา โอเค จะหนีไปไหน เฮ้ย เอาดิ โอเคได้แล้วครับ มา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  มึงมาทำไม มันโดนอะไรเปล่าวะเนี่ย เอาเนื้อเลย โอเคครับในที่สุดก็จับมันได้แล้วครับตอนนี้เอาเนื้อคืนมา เอาเนื้อคืนมา เลิกตาม เดี๋ยวจะเป่าให้กลับบ้านเอง โอเค กลับบ้านซะ โอเค โอเคครับเป็นไงก็คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ